เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
แต่ว่าเขายกต่ำกว่าอยู่ในทางนั้นยกไป เขายกต่ำกว่าหลายอยู่
ห้วย ยกเองเลยบ่
ยกเองเลย
โอ้ย
เป็นคอนวอย
บ่ธรรมดาเลย
วางกล้องก่อน
โอ้ย
วางกล้องก่อน
ว้าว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 
ไปว่าไหนได้ท่านนี่ต้องยับไปทั้งคุณหลาย
เซตนี้บ่เอา เอาดีๆเด้อ โอ้โห เอา
ๆระวังมือนะ เดี๋ยวมันหมุนมาทางไหนค่าเสาข้างล่างไม่ต้องหมุนทุบๆ
อุ้ยอาจารย์ตอนตั้งอยู่โรงงานมันตั้ง3ชั้นดิ <laughs> มันต้องมานี่มันก็ต้อง3ชั้นดิ
มันยกไม่ไหว <laughs> ไม่ได้เอาโฟกลิฟต์มา
โอ้ สวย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 ครับ โบ๊ทออดิโอเทคนิคครับ
ครับสวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงนะครับ
มาสารคามครับผม
พี่น้องชาวรวมพลคนเครื่องเสียงนะครับ ปีนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า
เสียงกลางใบเดียวเหมือนเดิม
ฝนไม่ตกมาสัก
ใบเดียวเหมือนเดิม
3 อาทิตย์ได้แล้วแหละ มาตกเมื่อคืนนะครับ
power ล่ะ
power ก็เซตเดิม
เน่ากันทั้ง
เซตเดิมนะ
แต่ว่าเป็นเครื่องใหม่
คนจัดทั้งอะไรเลยครับ
เครื่องเก่าส่งลูกค้า
ยังไงก็ต้องขออภัยในเรื่องของสถานที่นะครับ
อ๋อ เออใช่เครื่องนั้นไอเซตนั้นคือลูกค้าซื้อไปทั้งเซตเลยใช่ไหม
อาจจะ คับแคบไปหน่อยนะครับ
ครับผม
ก็
เซตนั้น
ฝากไปด้วยอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือเรื่องการ
ที่ลูกค้าไปเท่าไหร่ปล่อย
safety นะครับ
บอก
ต้องถามฝ่ายขาย
ของ
อ๋อฝ่ายขาย
safety ของตัวเองด้วยนะครับ
มานี่
เพราะว่า
<laughs> ฝ่ายขายมานี่ก่อน
พอฝนตกมานะครับ ดินก็นิ่ม
ไปขายหมด
เซตเดิม
เรื่องการ
แรงแล้ว
เซตเดิมที่ไป
safety
demo บ้านแท่นเนี่ยลูกค้า
เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ดูแลของตัวเองของท่านด้วยนะครับ
จัดชุดนั้นไปเท่าไหร่
เพราะว่า
อ่า
ทุกเจ้าที่เอามาผมรู้อยู่
โอ้ ก็ประมาณ
เป็นตู้ของลูกค้าทั้งหมด
หลายแสนอยู่นะ เพราะเอาเต็มเลยอ่ะ
เอาตัวกลมๆมา
เอามาขายหน้างานได้เลยนะครับ
รวมกลมยังไม่ได้รวมเขาเพราะว่าเขามีดอกแล้ว
แล้วก็
อ๋อ
สำหรับการทำเส้น
นิดนึงใช่
เอาเขามีดอกบางส่วนแล้ว
8 คูณ 8 นะครับหรือว่าเส้น12
บางอย่างใช่
คูณ 2ทั้งรวมทั้ง 4 คูณ 4นะครับมาถึงนะครับ
ก็เลยขาย ดอก รุ่นเดียวกันไหม
ก็มันคล้ายๆกันแต่ว่ามันก็ใส่กันได้
จับจองพื้นที่ ติดตั้งได้เลยนะครับ ผมให้สิทธิ์คนที่
เนี่ยก็เลยเขาก็เลยไม่ได้เอาหมด
รับผิดชอบตัวเองนะครับมาก่อนได้ติด
อ๋อ
ใช่
ตั้งก่อนนะครับ
ก็เลย ดอกเขามีอยู่บางส่วนแล้ว
จะไม่
ใช่
มี
แล้วก็บางส่วนเขาซื้อจากเราไป
แบบว่าจับจอง
ใช่
แต่ซื้อตู้เปล่าของเราไปด้วย
ออนไลน์อะไรนะครับ ถือว่าท่าน
ใช่
มีความรับผิดชอบนะครับก็ให้สิทธิ์ของท่านติดตั้งได้เลยครับ
แล้วก็เสียง แหลมอย่างเงี้ย เขาก็มีแอมอยู่แล้วมันก็ใช้ได้อยู่
ฝากไปยังรถนะครับรถยนต์
อ๋อ แล้ว power ปล่อยให้เขากี่แท่น
ที่จอดอยู่ภายในบริเวณโรงเรียนนะครับ
power ก็มี
ให้นำออกไปด้วยนะครับ หาที่จอดตาม
เบสอยู่นะ เบสทั้งหมด
ถนนนะครับ
อืม
แต่ว่าเสียงกลางเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวรอดูก่อน
เพื่อที่จะให้การ
อืม
ว่าจะเอาหรือไม่เอา
จราจรภายในโรงเรียนนะครับ
อืม
ครับประมาณนี้
สะดวกคล่องตัวนะครับ จะได้ติดตั้งกันเร็วๆนะครับขอบคุณครับ
อ๋อถ้าอยากได้ ก็มาติดต่อฝ่ายขายทางอาจารย์บด
ใช่ครับใช่ไม่ได้บังคับ ก็คืออะไรที่ลูกค้าประหยัดได้ก็เอาทำงานไปก่อน
เออถูกต้องครับผม
จะได้ไม่เสียตังค์เยอะ ใช่
กี่กิโลใบหนึ่ง
โอ้ไม่รู้เลยพี่
เอ้าไม่ได้ช่างบ่
<laughs> ไม่ได้ชั่งนะ น่าจะประมาณมี200-300อยู่นะ
อันนี้ดอกกี่นิ้ว
อันนี้เซตนี้ดอก21
21
แต่ตู้แบบเนี้ยมันจะมีเอ้ยเซตนี้24ตู้แบบนี้จะมี21ดู
อ๋อมันมีทั้ง21นิ้ว
ใช่
แล้วก็อันนี้
24ใช่
24อันนี้24นิ้วนะ
ใช่
แล้วที่บ้านแท่นอ่ะ24ไหม
บ้านแท่น24
24เหมือนกัน
เซต 12 คูณ12นะครับ
อันนี้ดอกของอะไร
ตอนนี้เครื่องปั่นสตาร์ทแล้วนะครับ
ดอก 8.9 ใช่
8.9 เสียงกลางแหลม
จำไปจำไว้รอเลยนะครับ
เสียงกลางแหลมก็
เดี๋ยวเราจะสตาร์ทนะครับ
มันจะเป็นดอกประกอบที่ TEAM AUDIO ประกอบขึ้นมา
จำท่านจำ main เลยนะครับวางไฟ
อ๋อเสียงกลางแหลมคือเป็นของ
สาย
ใช่
ทีมเราเลย
ตู้สาย main ไว้นะครับแล้วค่อยมา
ใช่แต่เบสเป็น 8.9 อยู่
เบสเป็น
เซตนี้นะ
เข้าตู้ B นะครับ
8.9 แล้วมีโปรเจกต์ที่จะทำเป็นดอกของตัวเองไหม
ก็มีอยู่นะ
มีอยู่
ครับเพราะว่าไว้มันก็สั่งแบบไม่เหมือนใครอ่ะ เออนี่แหละ
รอติดตามครับรอติดตามรอติดตาม
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
วันนี้ลง power กี่แท่น
เบส3แท่น
เบส3 แท่น
เบส 3เสียงกลางนี่แท่นหนึ่ง
เสียงกลาง แท่นเดียว
แล้วก็เสียงแหลมใช้4 channel
อ๋อ
ครับ
รอติดตามครับผม ผมชอบมากเลยนะ เขาขยันดีไซน์มากเลย
<laughs>
ทำอะไรมันต้องแปลกกว่าคนอื่นเลยเนาะ
เป็นตู้ตัวอย่างอยู่พี่
อันนี้ใส่เฉยๆหรือว่าเจาะเลยนะ
ไม่มันเจาะ ใช่ครับเจาะแต่ตัวดอกมันโผล่ออกมานิดนึง เราก็เลยแปะไว้
อ๋อ
แต่แปะเป็นแปะสี่เหลี่ยมมันก็ยังไงอยู่นะ
ก็เลย
เออให้มันโค้งให้มันเลี้ยวหน่อยเออจะได้หลงทาง
มันต้องดีไซน์หน่อยใช่ไหม
<laughs> หลงทาง
<laughs> คนอื่นจะลงทางใช่ไหม
<laughs>
ว่าคือเดี๋ยวผมดูสายผมเห็นสายแวบๆ
ใช่ สายก็ไม่ใช่สเปคคอนพี่เพราะว่าแอมมันเยอะ
เฮ้ย แล้ว เรารู้ได้ไงว่าบวกลบมีบอกไหม
นี่ไงมันเสียบได้ทางเดียวเนี่ยมันมีหมายมันอยู่เนี่ย
อ๋อ ลืมสังเกต
ใช่ เสียบได้ทางเดียว
มันเป็นแบบนี้
ใช่หมุนเสียบทางอื่นก็เสียบไม่ได้
แจ๋วอะ
ครับ
แจ๋วครับพี่น้อง ใบเท่าไหร่
ใบถ้าสเปค TEAM AUDIO มันก็จะประมาณ 30,000 กว่าบาท
ตู้เปล่ารวมดอกเลย
รวมดอก24 นิ้วนะครับ24
คือค่ะ
นิ้ว
24 นิ้ว
ใช่
ใบหนึ่งมัน2 ดอกเนาะ
ใช่2 ดอก
30,000เท่าไหร่นะ
34,000นี่แหละครับ
34,000
ใช่
แล้วถ้าเป็นตู้เปล่าขายไหม
เปล่าขาย
ใบละ
6,700
เอา
<laughs>
6,700ครับพี่น้องครับผม
6,700
เจ๋ว
อันนี้ตู้ตัวอย่างนะอย่าดู <laughs> มันเละหมดแล้วมันเละหมดแล้ว
อันนี้ คือตัวอย่างนะแต่ถ้าลูกค้าเอาก็ทำให้ใหม่
ใช่ ทำให้ใหม่ให้มันสวยกว่านี้ ครับ
เอาโอเคเดี๋ยวให้อาจารย์เตรียมงานแล้วกันขอบคุณ
ครับผมขอบคุณครับ
มากครับผมนะครับเดี๋ยวเราฟังครับช่วยอาจารย์ชุดเอานะครับเนี่ยก็จะเป็น
ครับครับ
ไอเดียเขาแจ่มเลย ชอบมาเลย
แตก
แจ๋ว สวยด้วย